มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แบมแบมเคลื่อนไหวนะคะ หลังเจอดราม่าถูกพาดพิงเทียบลิซ่า จากที่มีประเด็นร้อนแรงในตอนนี้สำหรับแบนมดดำที่เจ้าตัวได้พูดกลางรายการแฉในเชิงเปรียบเทียบลิซ่ากับแบมแบม หลังจากที่ลิซ่าได้มีอัลบั้มเดี่ยวที่กำลังโด่งดังมากในตอนนี้นะคะ ซึ่งขณะที่ช่วงที่พูดนั้นได้มีการเปรียบเทียบกันอย่างชัดเจน จึงทำให้เหล่าบรรดาแฟนคลับของแบมแบมนั้นเกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมาก รวมไปถึงบรรดาแฟนคลับของนิชคุณและแฟนคลับของลิซ่าเองด้วย ที่ไม่พอใจเช่นเดียวกัน แม้ว่าล่าสุดนะคะ มดดำจะออกมาโพสต์ขอโทษผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวของตนเองแล้วก็ตาม แต่ว่าต่อมาแบมแบมก็ได้ทราบเรื่องดังกล่าว จึงได้ออกมาทวิตข้อความโดยระบุข้อความว่า ไม่เป็นไรครับ บางทีหลายๆคนอาจจะไม่รับรู้ถึงความพยายามของผม แต่มีทุกคนคอยรับรู้และเข้าใจ ผมเองก็มีความสุขแล้วครับ ซึ่งตอนนี้ยังคงมีการติด #แบนมดดำอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะมดดำจะออกมาชี้แจงอะไรต่อไปหรือไม่ คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ